เรื่องจริง Night Life คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าเรื่องราวที่คุณผู้ชมกำลังจะได้ชมต่อจากนี้ไปเนี่ยน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ลุกขึ้นสู้ กับเรื่องราวของคุณสัญญาคานชัยครับจากคนขี้โรคคนหนึ่งจนมาวันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าอยากเป็นทหาร แล้วก็อยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงครับจึงตัดสินใจลุกขึ้นมาวิ่งออกกำลังกาย 20 กว่าปีครับที่เขาได้ตั้งใจวิ่ง จนได้รับรางวัลมานับไม่ถ้วน ไปติดตามเรื่องราวของนักวิ่งปอดเหล็กคนนี้ ยอดนักสู้จริงๆ ไปดูครับ และนี่แหละครับคือโฉมหน้านักวิ่งขี้โรคที่มีชื่อว่าสัญญาคานชัย
ตอนออกมาใหม่ๆเห็นพ่อแม่ว่าผมเป็นคนขี้โรคครับผมเป็นคนป่วยอ่ะออกมาก็ป่วยร่างกายอ่อนแออย่างเงี้ยเป็นโรคอะไรคล้ายๆแบบแม่ป่วยด้วยอ่ะโรคแบบคล้ายอ่อนแอตัวเล็กตัวอะไรครับผมอ่ะผอมแห้งแรงน้อยเนี่ยครับผม
พี่สัญญาหรือพี่ป้อมนะครับคือนักวิ่งอัลตร้ามาราธอนหรือการวิ่งระยะทางมากกว่า 42.195 กิโลเมตรที่คว้ารางวัลมาแล้วมากมายครับเขาคนนี้วิ่งทุกงานลงทุกสนามที่มีโอกาสเป็นที่รู้จักกันดีในบรรดาเหล่านักวิ่งว่าเขาคือนักวิ่งล่ารางวัล
แข่งเลยครับผมแข่งมีเพื่อนไปชวนพี่ๆเขาไปชวนเข้าชมรมก็ไปอยู่กับชมรมเขาก็วิ่งแล้วก็ศึกษาเทคนิคกับพวกรุ่นพี่ๆนะในแนวการวิ่งก็ศึกษาด้วยตัวเองบ้างศึกษาตามเพื่อนๆบ้างก็เลยวิ่งมาฝึกด้วยตัวเองก็ทำได้ดีพอสมควรครับผมอยากเป็นทหารอยากแข็งแรงอยากมีระเบียบวินัยเงี้ยผมอยากแข็งแรงเงี้ยเห็นนักกีฬาทีมชาติเขาแข็งแกร่งเขาวิ่งเร็วได้เหรียญทองได้เงินได้ถ้วยรางวัลเงี้ยก็อยากได้กับเขาบ้างพอดีได้มาวิ่งพอดีมันวิ่งคนเดียวมันก็ฝึกคนเดียวร่างกายคนเดียวต้องสู้ด้วยคนเดียวด้วยตัวเองเงี้ย บางทีถ้าไปวิ่งเนี่ยรองเท้าไม่มีก็วิ่งได้อย่างเงี้ยก็โอเคมันก็ไปได้ดีก็เราก็ถนัดเราก็วิ่งมาเรื่อยๆผมรักการวิ่งแล้วครับผมตอนนี้ครับผม
พี่ป้อมคว้ารางวัลจากการวิ่งแทบทุกสนามที่เขาลงแข่งแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับพี่ป้อมต้องผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักซ้อมทุกวันซ้อมทุกเวลาแต่การซ้อมของพี่ป้อมเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
กินข้าวสามมื้อก็ต้องซ้อมวิ่งให้ได้ครับผมวิ่งสามมื้อเช้าเย็นเที่ยงบางทีมีดึกอีกวันหนึ่งไม่ต่ำ20 โลไปแต่ละวันบางทีก็เกือบ100 โลก็มีวิ่งจากกรุงรามอินทรากิโล8บางทีวิ่งไปสนามหลวงไปกลับก็100 โลบางทีก็เช้า20เที่ยง10หรือเย็นบางทีอาจจะ40ซ้อม 2-3 เวลาเลยครับผม ถ้าเรามีเวลาตั้งใจนะก็ซ้อมบางทีวิ่งไกลบ้างวิ่งอยู่กับที่บ้างวิ่งขึ้นตึกบ้างหลายรูปแบบผมวิ่งตากแดดบ้างบางทีฝนตกก็ไปวิ่งลงคอร์ตสปรินต์บ้างผมตำราไม่แน่นอนพี่ผมจะอาศัยความรู้สึกของตัวเอง ความตั้งใจมุมานะของตัวเองครับผมก็ฟัง Facebook บ้างฟังเพื่อนฟังอะไร วิหารการยาอะไรบ้างครับผมแต่ส่วนมากจะดูร่างกายตัวเองจะซ้อมหนักซ้อมเบาเราจะเร็วจะช้าอยู่ที่เราผมอยู่ที่ร่างกายเราผมว่าทุกคนทำได้
ความขยันอดทนความมุ่งมั่น ความเป็นนักสู้ และการฝึกซ้อมแบบตามมีตามเกิด สิ่งเหล่านี้แหละครับทำให้พี่ป้อมเนี่ยก้าวผ่านอุปสรรคในชีวิตมาได้
เปลี่ยนไปมากเลยครับผมบางทีมันที่ก็ท้อแท้พี่แต่เราทำได้แล้วก็ เรามาทำที่สิ่งที่ดีๆทำมันสำเร็จแล้วก็มันภูมิใจตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองแข็งแรงครับผมแข็งแรงแข็งได้ดีแล้วก็ มีเพื่อนมีคนรักมีคนแบบคล้ายเป็นไอดอลอย่างเงี้ยมันก็ภูมิใจตัวเองแล้วก็อยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผมก็ถ้าไม่มีเพื่อนๆทุกคนที่ไปวิ่งด้วยกันก็งานต่างๆหรืออะไรไม่มีคงไม่สำเร็จผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ ช่วยผลักดันการวิ่งการออกกำลังกายให้เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องสู้ต่อไปครับผม
เราไม่พร้อม เรามีไม่เท่าคนอื่นเขา ต้นทุนชีวิตเราไม่ดีเหมือนเขา คำเหล่านี้ไม่เคยหลุดจากปากของคนที่ชื่อว่าสัญญาคานชัยครับ
ชีวิตของเรามันต้องสู้ต่อไปผมที่เราตั้งไว้หรือ สำเร็จบ้างไม่สำเร็จแล้วถึงเราจะผิดพลาดบ้างเราก็ต้องสู้ต่อไปครับผมสู้ต่อไปเพราะว่าเรารักการวิ่งแล้วเราจะวิ่งต่อไปให้ดีครับผมวิ่งไปเรื่อยจนขาวิ่งไม่ได้หรือจะวิ่งจนตายหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมจะวิ่งจนขาวิ่งไม่ไหวดีกว่าครับผม
และนี่แหละครับก็คือตัวอย่างของคนหัวใจไม่ยอมแพ้นะครับ เพียงแค่คุณเนี่ยตัดสินใจที่จะลงมือทำบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรที่ยากเกินใจฝันแล้วครับ หากคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆ หรือว่าของดีๆนะประจำท้องถิ่นแบบนี้สามารถที่จะ inbox มาบอกเล่าสู่กันฟังได้ที่ Facebook เรื่องจริงผ่านจอครับ เรื่องไหนที่โดนใจทีมงานและได้ทำการออกอากาศเนี่ยรับไปเลยนะ เรื่องละ 1,000 บาท และสำหรับคืนนี้ครับเรื่องจริง Night Life ของเราก็หมดเวลาลงแล้วแหละครับกลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลา 4 ทุ่ม 40 นาทีทางช่อง 7 HD แล้วก็ห้ามพลาดด้วยนะครับสำหรับเรื่องจริงผ่านจอที่ยังคงเข้มข้นด้วยเนื้อหา ภาพจริง เสียงจริง และเหตุการณ์จริง พรุ่งนี้เวลาเดียวกันเลยครับ 4 ทุ่ม 40 นาที คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ